สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสอนคณิตศาสตร์ ปี 2561 เพื่อสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่ 1 ข้อที่ 22 นะครับ กำหนดให้ ABCD เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน โดยที่ AB เนี่ยขนานกับ DC นะครับรูปนี้นะครับ AB ขนาน DC นะครับ ด้านนี้เนาะ แล้วก็ ด้าน AB ขนาน D ด้าน AD ขนาน BC ก็คือด้านนี้นะครับ ซึ่งเมื่อลากส่วนของเส้นตรงนะครับ จากจุด A ไปตัดกับเส้นทแยงมุม BD นะครับ ก็คือเส้นทแยงมุม BD ตรงนี้นะครับ ตัดกันที่จุด R ครับ ตัดที่จุด R ไปตัดกับด้าน BC ที่จุด P BC ที่จุด P อ่ะลากมาต่อที่จุด P ตรงนี้นะครับ และไปตัดกับส่วนต่อของด้าน DC ที่จุด Q ครับ ตรงนี้นะครับ จะได้ความยาวด้าน PR เนี่ยมีความยาวเท่ากับ R หน่วย และความยาวด้าน PQ เท่ากับ B หน่วย ดังรูปนะครับ จงหาความยาวด้าน AR นะครับ โอเค ใครอยากลองทำก่อนลองกด pause แล้วลองทำดูก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยนะครับผม โอเคครับ ก็ ผมสมมุติว่าให้ด้าน AR เนี่ยยาว x นะครับ สมมุติด้าน AR ยาว x ครับ แล้วก็ สมมติด้านที่น่าจะต้องใช้ประโยชน์เนี่ยนะครับ ก็คือ ผมจะใช้ด้าน BP กับ QC นะครับ สมมติว่าให้ด้าน PC เนี่ยยาว n นะครับ เนาะ แล้วก็ด้าน BP เนี่ยยาว m นะครับ ตรงนี้ก็จะยาว m บวก n เนาะ ด้าน AD นะครับ ก็จะยาว m บวก n ครับ ทีนี้เนี่ย เราจะได้รูปสามเหลี่ยมคล้ายหลักๆเนี่ย สองคู่ด้วยกันนะครับ ความจริงได้หลายคู่เลย แต่ว่าคู่ที่น่าจะใช้ประโยชน์เนี่ยนะครับ ก็คือมี2คู่หลักๆนะครับเนาะ ก็คือ เป็นคู่นี้นะครับ กับคู่นี้นะครับ แล้วก็มีคู่นี้นะครับที่น่าจะใช้ประโยชน์เนาะครับ แล้วก็คู่นี้ ครับผม โอเคครับทีนี้ครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่คู่นี้ก่อนนะครับ คู่นี้ แล้วก็คู่นี้ สังเกต พิจารณาสามเหลี่ยมคล้าย ก็คือเราจะได้ว่าสามเหลี่ยม RBP นะครับ คล้ายกับสามเหลี่ยม ARD ครับ ครับ ดังนั้นจึงได้ความสัมพันธ์ระหว่างด้านเนี่ยนะครับ จะได้ว่าในด้าน AR เนี่ยนะครับ ด้าน AR เนี่ย หารด้วย ด้าน RP เนี่ยนะครับ จะมีค่าเท่ากับด้านของ AD หารด้วยด้าน BP ก็คือถ้าไล่มุมนิดนึงเนาะก็จะเห็นภาพขึ้นว่าเอ้ยมันคล้ายยังไงเนาะนะครับก็คือเป็นมุมนี้นะครับ มุมนี้ ครับก็ ด้าน AD ขนานกับตรงนี้เนาะนะครับก็จะได้ว่ามุมนี้ก็จะมีค่าเท่ากันนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ด้าน AD ขนานกับ BC ก็จะได้ว่ามุมนี้นะครับ มุมนี้ก็จะเท่ากับมุมนี้ด้วยนะครับก็จะเป็นแบบนี้ จึงได้สมบัติว่าเวลาเราหมุนรูปเนี่ยนะครับหมุนรูปลงมาตรงนี้เนี่ยนะครับจะได้ว่ามันมีส่วนมุมที่ทับกันได้พอดีนะครับก็คือจะมีมุมที่เหลือเนี่ย เท่ากันพอดีด้วยนะครับก็จะได้ว่าไอ A เนี่ย หารด้วย x นะครับกับด้านนี้หารด้วยด้านนี้นะครับ มีอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ ก็ใส่เป็นตัวแปรลงไปเลยนะครับก็จะกลายเป็นAR ครับก็คือ x ที่เราต้องการเนาะ หารด้วย RP หารด้วย RP ก็คือ A เท่ากับ AD ครับ AD ก็คือ ยาวเท่า m บวก n นะครับ หารด้วย BP ก็คือเป็น m นะครับ โอเคเก็บไว้ก่อนเนาะนะครับคราวนี้พิจารณาสามเหลี่ยมคล้ายอีกรูปหนึ่งครับ อีกคู่หนึ่งนะครับก็คือเป็นคู่ของสามเหลี่ยม ABP คล้ายกับสามเหลี่ยม PQC ครับ ก็ถ้าไล่มุมเนี่ยนะครับ ก็จะได้ว่า มุมนี้ มีค่าเท่ากับมุมนี้เนาะ ครับแล้วก็ มุมนี้นะครับด้วยความที่ขนานกัน เส้นนี้ขนานกันเนาะนะครับก็จะได้ว่ามุมนี้ เท่ากับมุมนี้ด้วยนะครับแล้วทำนองเดียวกันก็จะได้ว่าไอ้มุมนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากันด้วยนะครับ ก็จะได้ว่า ด้านของ ด้านนี้ครับ หารด้วยด้านนี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับด้านนี้หารด้วยด้านนี้นั่นเองนะครับ ก็จะกลายเป็น ทีนี้จะสามเหลี่ยม ABP ก่อนเนาะก็จะกลายเป็น ด้านของ AP ครับ หารด้วย ด้านของ PQ จะมีความยาวเท่ากับ ด้านของ BP ครับหารด้วยด้านของ PC นะครับ ก็จะกลายเป็นเมื่อแทนค่าเพิ่มอีกนิดนึงนะครับก็จะกลายเป็น AP เนี่ยก็คือ x บวก a นะครับ P บวก Q PQ ก็คือเป็นด้าน ความยาว B นะครับ มีค่าเท่ากับ BP BP ก็คือความยาว M หารด้วย PC ก็คือมีความยาวเป็น n นะครับ โอเคครับทีนี้ก็ เราต้องการเฉพาะตัวแปร x เนาะนะครับเพราะว่าเราต้องการความยาวของAR นะครับ ทีนี้ตัวแปรที่โจทย์กำหนดให้มามีแค่ a กับ b นะครับ สิ่งที่เราเพิ่มขึ้นมาก็คือ m กับ n เนาะนะครับเราพยายามกำจัดตัวแปร m กับ n ให้ได้นะครับก็เดี๋ยวจะจัดรูปนิดนึงนะครับให้นี่เป็นสมการหนึ่งเนาะนะครับ ให้นี่เป็นสมการหนึ่งครับจัดรูปนิดนึงนะครับจากสมการหนึ่ง ครับจะกลายเป็นว่า x หารด้วย a ครับ มีค่าเท่ากับ m หารด้วย m บวก n ส่วน m เนาะ ก็จะมีค่าเท่ากับ1บวก n ส่วน m ครับ ทีนี้ครับไปขออภัยครับ 1บวก n ส่วน m ครับทีนี้ก็สมมติว่าให้อันนี้เป็นสมการ2นะครับ จาก2เนี่ยเราแทนค่าของ m ส่วน n เข้าไปเนาะนะครับ ก็จะกลายเป็นว่าไอ้ n ส่วน m เนี่ยจาก2เนี่ยเราสามารถจัดรูปอีกนิดนึงได้กลายเป็น n ส่วน m มีค่าเท่ากับ b หารด้วย x บวก a ครับ โอเคก็เอามาแทนค่านิดนึงเนาะครับจะกลายเป็นว่าx หารด้วย a นะครับ จะมีค่าเท่ากับ1บวกกับ b ส่วน x บวก a นั่นเองครับ ก็ผมคูณ a กับ x บวก a ตลอดสมการนะครับก็จะกลายเป็น x คูณ x บวก a ครับ มีค่าเท่ากับ a คูณกับ x บวก a บวก กับab ครับกระจายเข้าไปเนาะก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวก ax เท่ากับ ax บวก a กำลังสอง บวก ab ครับ ax ก็ตัดกันไปได้นะครับสุดท้ายเนี่ยก็จะเหลือเป็น x กำลังสองมีค่าเท่ากับ a กำลังสองบวก ab ครับ ก็โจทย์ต้องการหาความยาวของด้าน AR เนาะนะครับเพราะฉะนั้น AR เนี่ยก็คือ x เนี่ยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ square root a กำลังสองบวก ab นั่นเองนะครับ ก็วันนั้นจบเสร็จสิ้นสำหรับข้อนี้นะครับ สำหรับใครที่มีวิธีอื่นที่อาจจะดีกว่านี้นะลองเอามาใช้กันได้นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการทำโจทย์คณิตศาสตร์นะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ